สวัสดีพี่ๆเป็นเพื่อนทุกท่านทุกคนนะครับผมเนาะที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้นะผมก็จะพามาชมเหรียญอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งรายการนะครับผมที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับผมเนาะของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับผมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์เนาะ เป็นรุ่นไหนอย่าพามาดูมารับชมกันเนาะสำหรับช่องผมก็ได้ทำตัวอย่างเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละเกจิเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านเนาะอยากสะสมวัตถุมงคล ไม่รู้ว่าจะเช่ารุ่นไหนรายการแบบไหนดีนะผมมาดูรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งรายการนะผมเนาะ นี่เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมเนาะ เป็นรุ่นสร้างศาลา100 ปีนะผมจะมีพิมพ์พระปิดตาแร่บางไผ่แล้วก็เจ้าสัวนะผมเป็นแร่บางไผ่เนาะมาดูพระปิดตาดีกว่าเนาะครับเป็นรุ่นสร้างศาลา100 ปีนะผมเนาะ สร้างแค่2พิมพ์นะรุ่นนี้นะครับผมเนาะแล้วจะมีแบบ ติดแผ่นทองกับไม่ติดแผ่นทองแค่นั้นนะครับรุ่นนี้มีแค่2พิมพ์นะครับผมเนาะย้ำว่ามี2พิมพ์ มี2พิมพ์ แป๊บหนึ่งนะพี่ มี2พิมพ์นะพี่ๆเนาะ ทั้ง2พิมพ์นี้ มีแบบติดแผ่นทองนะผมแล้วก็แบบไม่ติดแผ่นทองเนาะวันนี้ผมตัวอย่างให้ดูแบบติดแผ่นทองเนาะเป็นติดแผ่นทองคำแท้นะผมเนาะสำหรับติดแผ่นทองแบบนี้สร้าง 2,000 องค์นะผมเนาะสำหรับไม่ติดแผ่นทองก็ สร้างอยู่ 3,000 องค์นะผมเนาะข้อมูลผิดพลาดไหนก็ขออภัยด้วยครับปลุกเสกอยู่2วาระนะผมเนาะวาระแรกปลุกเสกที่วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีนะผมเนาะวาระที่2ก็วัดห้วยด้วนเนาะสำหรับข้อมูลที่ผมได้มานะผมเนาะผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับพี่ๆเพื่อนๆเรามาดู รูปแบบ พระปิดตาดีกว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นี่เลยนะผมเนาะความสวยงามนะพี่ๆเพื่อนๆเนาะมวลสารศักดิ์สิทธิ์เนาะแร่บางไผ่จังหวัดนนทบุรีก็ขึ้นชื่อนะผมเนาะเป็นแร่ธาตุที่มีชีวิตแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หายากนะผมเนาะสำหรับแร่ธาตุบางไผ่เนาะเรามาอยู่ในพระปิดตาหลวงพ่อพัดเสกนะโอ้โหพุทธคุณนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะผมเนาะแร่ธาตุก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเนาะแร่ธาตุมีชีวิตเนาะต้องเลี้ยงด้วยน้ำคาวปลาเนาะ ตามข้อมูลที่ได้มาสำหรับแร่ธาตุบางไผ่นะพี่ๆเพื่อนๆเนาะนี่สำหรับท่านไหนชอบรูปแบบพระปิดตาหน้าทองแบบนี้ก็ศึกษาก่อนสะสมนะครับเนาะก็ดูคลิปผมเป็นแนวทางในการตัดสินใจได้นะครับผมเนาะ เรามาดูข้างหลังดีกว่านะครับพี่ๆเพื่อนๆเนาะ รูปแบบเหรียญข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ เป็นยันแบบนี้นะผมก็จะพิมพ์ข้างหลังว่าหลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะผมวัดห้วยด้วน แล้วก็พศเนาะ2564นะผมเนาะแร่ธาตุบางไผ่นะผมเนาะ นี่นะผมสวยงามศักดิ์สิทธิ์นะมวลสารดีๆนะพี่ๆเพื่อนๆเนาะ เรามาซูมดูใกล้ๆดีกว่าพี่ๆเพื่อนๆเนาะนี่ครับดูครับ ความสวยงามความมีเสน่ห์ของ พระปิดตานะผมเนาะโอ้โหสวยจัมโบ้นะพี่ๆเพื่อนๆเนาะนี่ ความคมชัดงานดีนะผมเนาะ แล้วก็จัดสร้างแบบวิธีโบราณนะใช้แบบ มือปั๊มเอานะผมเนาะเป็นเครื่องปั๊มด้วยมือนะผมเนาะสร้างที่ในวัดนะพี่ๆเนาะแล้วก็มาตกแต่งความสวยงาม ด้านหลังเอาเนาะสไตล์แบบโบราณนะครับพี่ๆเพื่อนๆเนาะ สร้างเสร็จก็มาตกแต่งเนาะนี่ ตกแต่งความสวยงามนะผมเนาะ แล้วก็ เข้าวิธีปลุกเสกนะสำหรับรุ่นนี้เนาะ น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งรายการนะผมเนาะสำหรับ รุ่นสร้างศาลา100 ปีพระปิดตาแร่บางไผ่นะมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับพี่ๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ ชอบพิมพ์ไหนเก็บพิมพ์นั้นนะผมก็มาทำคลิปตัวอย่างหลายรุ่นหลายรายการนะพี่ๆเพื่อนๆเนาะ นี่เป็นรุ่นเจ้าสัวเนาะติดแผ่นทองตรงกลางนะพี่ๆเพื่อนๆเนาะ นี่รุ่นเจ้าสัวก็โด่งดังมา หลาย รุ่นหลายอาจารย์ที่ปลุกเสกเนาะสำหรับรุ่นเจ้าสัวนี่ก็นิยมตลอดกาลก็ว่าได้นะผมเนาะสำหรับพิมพ์เจ้าสัวนี่เองนะพี่ๆเพื่อนๆชื่อดีก็เป็นมงคลนะครับเจ้าสัวเนาะรวยแบบเจ้าสัวนะผมเนาะ มวลสารแร่ ธาตุนะผมเนาะบางไผ่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเนาะ มาดูข้างหลังดีกว่านะสำหรับรุ่นเจ้าสัวเนาะเป็นแบบไหนนะครับนี่เลยนะพี่ๆเพื่อนนี่ เป็นหลังหลวงพ่อพัดแบบนี้นะครับสวยมากครับพี่ๆแล้ว พิมพ์บล็อกได้สวยมากเลยนะครับเนาะ เป็นแร่บางไผ่เนาะมวลสารศักดิ์สิทธิ์หายากนะผมเนาะ นี่รูปหลวงพ่อพัดแบบนี้ผมมองว่าสวยมากเลยพี่ๆเนาะนี่แร่ บางไผ่นี่ครับ100 ปีเนาะรุ่นสร้างศาลา100 ปีนะพี่ๆเนาะหลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะผมเนาะนี่ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับโอ้โห รายละเอียดสวยงามมากนะครับผมเนาะ น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งรายการนะผมแล้วก็มวลฐาน ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเนาะนี่ มีที่เดียวใน โลกก็ว่าได้นะพี่ๆเนาะสำหรับแร่ธาตุนี้เนาะที่จังหวัดนนทบุรีเนาะเป็นแร่ธาตุหายากนะพี่ๆเพื่อนๆเนาะ ที่อื่นนี่คือไม่มีเนาะสำหรับแร่ตัวนี้ก็พบยากนะผมเนาะแร่ ธาตุบางไผ่ขึ้นชื่อเนาะตามตำนานที่เล่ากันมานะครับพี่ๆเพื่อนๆเนาะ แร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ในตัวต้องเลี้ยงด้วยน้ำคาวปลานะผมเนาะ เป็นแร่ธาตุมีชีวิตนะผมเนาะ นี่เลยนะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆเนาะคมมาก แกะใบหน้าบล็อกนี่โอ้โหหน้าหลวงปู่ ชัดเจนนะครับผมเนาะสวยงามนะผมเนาะชื่อดีนะผมเนาะรุ่นเจ้าสัวพิมพ์นี้เนาะชอบพิมพ์ไหนเก็บพิมพ์นั้นนะผมเนาะก็มีให้ศึกษาอยู่ที่2พิมพ์เนาะรุ่นนี้สร้างแค่2พิมพ์นะครับผมเนาะ ย้ำว่าสร้างแค่2พิมพ์เนาะจะมีพิมพ์พระปิดตานะครับผมแล้วก็เป็นพิมพ์เจ้าสัวแบบนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมเนาะชอบพิมพ์ไหนเก็บพิมพ์นั้นนะครับเนาะศึกษาก่อนสะสมนะครับ หลวงพ่อพัดก็มีอยู่หลายรุ่นหลายรายการชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นนะครับ นี่นะครับผมแผ่นติดแผ่นทอง สวยงามมากนะผมสวยงามมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะผม แล้วยิ่งหลวงพ่อพัดท่านเป็นพระเมตตาได้ปลุกเสกเนี่ยน่าใช้มากเลยนะผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามผมก็ฝากติดตามช่องนะครับสำหรับท่านที่ติดตามแล้วก็ขอให้รวยเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ